สวัสดีครับผมอัน NTW จาก NTW Production นะครับ ก็เออร้อนมากเลยนะครับ เพิ่งจะมาถ่ายงานนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสักจะทุ่มนึงแล้วนะครับ อากาศร้อนมากตอนกลางวันนะครับผมไม่ไหวจริงๆนะ ถ่ายงานไม่ได้ครับ กล้อง overheat นะฮะ เคยถ่ายไปรอบนึงนะครับผมกล้องน็อกเลย งานเสีย งานไม่ผ่านเลยนะครับ ต้องมาทำใหม่อยู่หลายๆรอบนะครับ แย่นะครับ ยิ่งร้อนยิ่งหนหวยไปเลยนะฮะ อ่ะ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาทำการฟื้นคืนชีพนะครับ แบตพวกนี้นะครับผม lifepo สี่นะครับผมรหัส สามสองหกห้าศูนย์ เนี่ย ที่เป็นแบตมือสองนะครับ ปัญหาตัวนี้จะเกิดขึ้นกับแบตมือสองก็คือแบตไม่มีไฟใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วแบตหายไปเลยไฟหายไปเลยเป็นศูนย์ศูนย์ไปเลยอ่ะบางทีติดลบอย่างเงี้ย อาการนี้แก้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดไฟให้ดูก่อนนะครับ โดยใช้มัลติมิเตอร์นะครับ จะวัดย่านไปที่ ยี่สิบ โวลต์ ดี ซี นะครับผม แล้วก็จะทำการวัดให้ทุกคนดูนะฮะสายยาวมาก สายยาวเหลือเกิน โอเค มาเดี๋ยววัดให้ดูนะครับ อ่าฝั่งนี้จะเป็นขั้วบวกนะครับ ผมฝั่งแถบขาวหรือว่าฝั่งตัวที่มันเป็นล็อกตัวอย่างนี้นะครับ จะเป็นขั้วบวกนะครับ แบตจะรุ่นไหนก็ช่าง สามสองหกห้าศูนย์ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ จะเป็นบวกนะครับ ฝั่งนี้เป็นลบนะครับ แล้วลองแตะดูนะครับ เห็นไหมครับ โวลต์ติดลบนะครับผม ติดลบอยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสามแปด โวลต์ประมาณนี้นะครับ ถ้าผมมือโดนมันจะมันจะเคลื่อนนะครับ นี่นะครับ ติดลบอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสามแปด โวลต์นะครับ ก้อนนี้ติดลบ ศูนย์จุดสามแปด และก้อนนี้ล่ะ เป็นยังไงนะครับ มันจะมีเสียอยู่สองก้อน ไม่ขึ้นเลยนะครับ เป็นศูนย์ ศูนย์เลยนะ เป็นขึ้นมาแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โวลต์นะครับ คือต่ำมาก ผมจะวัดโวลต์ละเอียดให้ดู นี่มิลลิโวลต์เลยนะครับ ได้แค่ สิบเจ็ด สิบแปด ประมาณสัก สิบแปด มิลลิโวลต์นะครับ นี่ประมาณ สิบแปด มิลลิโวลต์ คือน้อยมากนะครับผม นี่เป็นแบตปกตินะครับ เราจะวัดดู ปรับไปที่ย่าน ยี่สิบ โวลต์เหมือนเดิม แล้วก็ลองวัดดูนะครับ นี่นะครับ แบตที่เราได้มาจากร้านนะครับ ที่เราสั่งมาในร้านค้าออนไลน์ต่างๆ หรือว่าซื้อหน้าร้านมาเนี่ย แบตควรมีอยู่ประมาณสัก สามจุดสอง โวลต์นะครับผม บวกลบไม่เกิน ศูนย์จุดสอง นะครับ ก็คือไม่ควรต่ำกว่า สาม โวลต์ แล้วก็ไม่ควรเกิน สามจุดสี่ ถ้าต่ำกว่านี้หรือสูงกว่านี้เนี่ย พอเราเก็บไว้นานๆนะครับ ร้านเขาเก็บไว้นานๆเนี่ย แบตเตอรี่อาจจะมีอาการเสื่อมสภาพนะครับผม ความจุจะลดลง อย่างแบตเตอรี่นะครับในสเปคเนี่ย บอกว่าได้ประมาณ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ แต่พอมาใช้จริงๆไม่ถึงนะ ผมลองเอาเครื่อง test ดูแล้วนะครับ เอาตัว บี หก เอ ซี เนี่ย เอา บี หก เนี่ย ตัว บี หก ตัวนี้นะครับ มาทำการ discharge ไปหมดเลยเนี่ย มันจะได้แค่ประมาณ สามพัน มิลลิแอมป์นะครับผมไม่ถึง ห้าพัน เลยนะครับ ความจุตัวนี้จะไม่จริงนะนะครับผม ผมแจ้งไว้ก่อนนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่รู้นะ แล้วแต่ร้านนะครับ <laughs> แต่ว่าผมว่าเท่าที่ใช้มาก็ถ้าเป็นมือสองอ่ะไม่ถึงสักอันนะครับ ถ้าเป็นตัวมือหนึ่งเลยนะครับผม แบตที่มันไม่มีเกลียวอ่ะ แบตที่มันเป็นแบบหัวเรียบเลยนะครับผม จะสีฟ้าสีเทาไม่เกี่ยวนะนี่ครับ เหมือนอยู่ในนี้นะครับผม เอาไปชาร์จนะครับ เอาไปชาร์จไปชาร์จเนี่ยได้ค่าประมาณ หกพัน กว่าเลยนะครับผม จากสเปคที่เขียนบอกว่า หกพัน มิลลิแอมป์นะครับผม ได้มากกว่าด้วยนะ ประมาณ หกพันสี่ร้อย หกพันห้าร้อย ด้วยนะครับ หนำซ้ำนะ อ่า นะครับ ถ้าผมแนะนำไม่ใช้ผมแนะนำตัวใหม่ดีกว่า อันนี้เป็นแบตมือสองนะ อืม ก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะแก้ปัญหายังไงนะครับผมตัวไหนที่มันมีปัญหาแป๊บนึงนะขอเช็คก่อนเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนตัวศูนย์ศูนย์นะตัวนี้ปกตินะครับเอาออกไป เราจะมาแก้ตัวที่มันไม่ขึ้นไฟเลย นี่ตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราแก้ให้ดูว่าแก้ยังไงนะครับก็ถ้าเป็นตัวนี้นะครับนี่ถ้าเป็นตัวนี้ศูนย์ศูนย์เนี่ยมันไม่มีปัญหาหรอกเราแค่ชาร์จกลับคืนไปเนี่ยมันก็กลับคืนมาใช้ได้แหละนะครับแต่ตัวเนี้ยเราชาร์จกลับไปอ่ะมันก็ไม่คืนอ่ะผมว่าผมจะทำการชาร์จให้ดูนะ ปึ๊บ แล้วผมจะทำการอัดไฟเข้าไปนะครับ เดี๋ยวนะ เอามิเตอร์ไปก่อน ปึ๊บเสร็จแล้วผมก็ทำการคีบหัวแบตเลยนะครับไม่รู้จะคีบได้ไหมนะ อ่ะอันนี้ขั้วบวก ส่วนอันนี้ขั้วลบ คีบไปแบบนี้นะครับไม่รู้ว่ากล้องจะเออเออหรืออะไรยังไงไหมนะเพราะว่ามันร้อนนะครับแล้วก็ไฟแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยผมจะอัดไปแค่ สามจุดสอง อ่ะผมจะอัดไปแค่ สามจุดสอง โวลต์ ให้เป็นค่า standard ไปเลย เดี๋ยวดูว่าจะชาร์จเข้าไหม อ่ะนะครับผมโวลต์ขึ้นนะครับผมแต่แอมไม่ขึ้นนะครับแสดงว่าแบตเตอรี่ไม่รับไฟแล้วนะครับอ่ะอย่างนี้คือชาร์จไม่เข้านะครับอาการคือชาร์จไม่เข้าถ้าชาร์จเข้าเนี่ย แอมจะขึ้นนะครับผมเนี่ยนะครับผมอ่า current เนี่ยนะครับผมจะต้องขึ้นนะครับผมแต่ตัวนี้ current คือไม่ขึ้นนะครับผมมีแต่โวลต์นะครับผมที่ขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการ restore มันให้ดูหรือว่าทำการซ่อมมันให้ดูว่าทำอย่างไรนั่นเองเนาะเดี๋ยวเราเอากล่องชาร์จกลับไปก่อน แน่นอนนะครับแบตรุ่นเก่าแบตมือสองนะครับที่เป็นขั้วแบบเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ถ้าเป็นแบตที่มีหัวขั้วขั้วน็อตเนี่ยส่วนใหญ่เป็นมือสองนะนะครับส่วนใหญ่เป็นมือสองมือหนึ่งไม่เคยเจอผมไม่เคยเจอเลยนะมือหนึ่งที่เป็นมันมีขั้วน็อตอะนะครับส่วนใหญ่เป็นมือสองทั้งนั้นเนาะ ผมจะทำการ restore ให้ดูว่าทำอย่างไรนะครับแน่นอนชาร์จไม่เข้าเราทำการเราต้องทำการ แทงแบตนะครับผมก่อนอื่นเนี่ยเราทำการ ถอดฝาขั้วบวกนี้ออกนะครับแน่นอนขั้วลบมันเป็นเรียบแบบนี้มันไม่มีอะไรอยู่แล้วนะครับเราจะต้องมาซ่อมที่ขั้วบวกนะครับ เราจะทำการแทงน้ำยาออกนะครับตรงนี้ระวังนิดนึงนะมันมีสารระเหยที่จะพุ่งออกมาด้วยนะครับมันเป็นอันตรายต่อต่อเราด้วยนะนะครับผมเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นสารเอ่อโพลิเมอร์นะครับผมลิเธียมโพลิเมอร์นะครับ เป็น แอล ไอ นะครับผมธาตุอ่าเคมีนะครับผมตารางธาตุที่เท่าไหร่ไม่รู้ไม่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 รื้อฟื้นมันแล้วกันเนาะ <laughs> อ่ะเราถอดกาวแค่ตรงนี้มาก็พอแล้วนะครับจากนั้น หยิบเอาตัว แผ่นพลาสติกตรงนี้ออกนะพลาสติกขาวๆนะครับตรงนี้หากระดาษรองมานิดนึงนะว่ามันจะมีค่ากรดที่ไหลออกมานะครับจากนั้น ให้ใช้ไขควงนะครับผมไขควงที่เป็นปากปากแบนแบบนี้เนี่ยปากแบนนะครับผมเอาเล็กๆนิดนึงนะครับใหญ่ๆแบบนี้ได้ไหมก็พอได้นะเนี่ยแบบนี้พอได้นะครับ อ่ะประมาณนี้ เราจะทำการแทงเข้าไปตรงประมาณรูตรงนี้นะครับผมอ่า ตรงประมาณตำแหน่งไหนมาดูกันนะครับตำแหน่งเห็นตัวเลขไหมมันจะมีตัวเลขอยู่ นี่ตัวนี้เป็นเลขสามใช่ไหมครับเอาเลขสามหันมาหาตัวเรานะครับแล้วก็จะอยู่ประมาณฝั่งนี้นะครับนี่นะครับเราก็ทำการดันเข้าไปเลยตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับเตรียมกระดาษทิชชู่เตรียมอะไรไว้ให้เรียบร้อยเพราะว่าตรงนี้จะมีสารลิเธียมโพลิเมอร์ไหลออกมาด้วยนะครับแล้วก็มีกลิ่นเหม็นนิดนึงนะครับใส่แมสด้วยก็ดีนะนะครับมันจะมีกลิ่นฉุนมากนะครับเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับผมไม่ควรสูดดมนะจากนั้นกดเข้าไปเลยนะครับดันเข้าไปเลยนะดันเข้าไปแบบนี้นะครับดันเข้าไปเลย ปึ๊บเสร็จแล้วงัดขึ้น เดี๋ยวดันไปเรื่อยครับมันจะมีตำแหน่งของมันอยู่ ตอนนี้ยังหาไม่เจอ อ่ะพอพอดันตรงนี้ไม่ได้นะครับผมให้หมุนมาเอาเลขสามเนี่ยไปอยู่ด้านด้านซ้ายมือเราแล้วก็แทงร่องต่อไปแบบนี้ ไขควงผมใหญ่ไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มันจะมีก๊าซพุ่งออกมาเลยนะครับผมถ้ามันพร้อมทำงานแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนไขควงอีกนิดนึงไหนอีกกันเล็กมันมันจะใหญ่ไปนะครับ นะหมุนไปเรื่อยๆแบบนี้ อุ้ยเล็กผมก็กลัวมันหักอะ ถ้าเป็นแบบ refer แล้วเนี่ยมันจะไม่มีเสียงฟู่ออกมานะครับมันจะแบบติดไปเลย ปึ๊บ อ่ะดันแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ อ่ะเรียบร้อยครับออกมาแล้ว ได้ยินไหมฮะ ตอนนี้จะมีสารลิเธียมโพลิเมอร์ไหลออกมานะครับเห็นไหมขาวๆนี่เป็นน้ำนะครับนี่ตัวนี้คือกรดลิเธียมโพลิเมอร์นะครับระวังนะครับผมเป็นอันตรายนะครับผมเป็นสารกัดกร่อนนะครับ กัดกร่อนไม่เข้มข้นนะค่อนข้างจะจางไม่ได้กัดแรงมากมายนะครับแต่แน่นอนนะครับที่จะเจอคือกลิ่นฉุนครับ ตรงนี้เนี่ยพอเราคว่ำแบตเนี่ยเห็นไหมเห็นน้ำนี่ไหมนะครับเราคว่ำแบตเนี่ยน้ำเขาจะไหลออกมานะครับจริงๆไม่ควรทำนะ อ่ะตอนนี้ก็โอเคแล้วนี่ๆเห็นไหมครับเริ่มไหลออกมาแล้ว จากนั้นนะครับเราแทงตำแหน่งไหนเราแทงตำแหน่งตรงนี้นะครับให้เลขสามฝั่งซ้ายเมื่อกี้นะครับให้เราทำการปิดจุกเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ อ่ะฉุนมากนะครับตอนนี้นะครับผมให้ทำการเอาแผ่นเอาตัวนี้นะครับ แทงเข้าไปนะครับ ปึ๊บแล้วก็งัดขึ้นแบบนี้นะครับงัดขึ้นนะคราวนี้งัดขึ้นนะเราจะไม่เราจะไม่ได้งัดลงอย่างนี้นะครับเราจะงัด เราจะเอาจากด้านบนอ่ะนึกออกไหม เอาตรงที่เรางัดขึ้นอ่ะกดมันลงคืนตำแหน่งเดิมนะครับ แทงมันกลับคืนไปตำแหน่งเดิมนะครับ เพื่อทำการปิดจุกนะครับทั้งข้างในนะครับตรงนี้มันมีข้อเสียไหมมีครับผม ความจุของแบตเตอรี่จะน้อยลงนะครับอ่าการใช้งานมันอาจจะ drop ลงอ่ะอืม อ่ะโอเคตอนนี้เราแทงเซลล์ผ่านแล้วนะครับ เราจะลองวัดไฟใหม่ดูนะครับว่าโวลต์ขึ้นหรือยังนะครับก้อนนี้นะก้อนนี้ไม่เกี่ยว ก้อนนี้เป็นแบตดีหรือเปล่าจำไม่ได้ เราจะลองวัดไฟดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าโวลต์ขึ้นไหมถ้าไม่ขึ้นเราจะแก้ไขต่อนะครับก็ทำการ วัดไปแบบนี้ ปึ๊บ อ่ะเห็นไหมครับผมตอนนี้โวลต์ขึ้นมาแล้วนะครับเป็น สองจุดห้าเจ็ด แล้วเห็นไหมฮะจากที่เป็นศูนย์ ศูนย์ ตอนนี้คือแบตเราสามารถกลับมาใช้งานได้อีกครั้งแล้วนะครับ อ่ะหลักการในการทำงานหลักการในการซ่อมไม่ใช่ทำงานหลักการในการซ่อมไม่ง่ายนะครับมันจะมีสารลิเธียมโพลิเมอร์เนี่ยที่ไหลออกมาเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะเห็นไหมครับ อันตรายนะครับผมห้ามสูดดมนะครับ และก็ห้ามจับไม่แนะนำให้จับเลยนะครับผมเป็นกรดเคมีอ่อนๆนะครับ มันก็ไม่ได้แรงหรอกนะครับผม แอล ไอ นะครับผมธาตุ แอล ไอ นะครับผมว่าหรือว่าธาตุลิเธียมนะครับผมโพลิเมอร์เนี่ยไม่ใช่เป็น แอล ไอ สี่ไหมหรือ แอล ไอ สามวะไม่รู้เหมือนกันลืมแล้วนะครับผมเรียนมานานแล้ว อ่ะผมก็จะปิดไปเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นไปได้เนี่ยหาฟิล์มหด มาหดคืนด้วยก็จะดีเหมือนกันนะครับ เพื่อป้องกันขั้ว ground ตรงนี้นะครับขั้วลบเนี่ยมันมาโดนขั้วบวกเดี๋ยวมันจะช็อตนะครับจากนั้นผมจะลองชาร์จกลับคืนดูว่าจะสามารถชาร์จได้ไหมนะครับตอนนี้เหม็นมากครับปวดหัวจริงครับ กลิ่นเขาเนี่ยค่อนข้างจะฉุนนะครับ สารลิเธียมโพลิเมอร์ห้ามสูดดมนะอันตรายเหมือนกันนะครับผม ก็ถ้าสมมติว่านะครับใครที่ได้มาแล้วนะครับ ซื้อมาจากทางร้านเนี่ยแล้วค่ามันวัดขึ้นมาเป็นศูนย์ศูนย์อย่างนี้นะครับ ผมไม่แนะนำให้ทำแบบนี้นะครับผมส่งคืนดีกว่านะครับส่งคืนเอาก้อนใหม่ดีกว่านะเพราะว่าคุณภาพของเขาเนี่ยจะตกลงอ่ะดูนะครับผมตอนนี้ระบบส่งไฟอยู่ที่ สามจุดสอง อยู่นะครับผมจะทำการ คีบแบตเข้าไปเลยนะครับ อ่ะผมจะคีบเข้าบวกก่อนแล้วกัน แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะคีบเข้าลบ ปึ๊บ มาดูที่แอมนะครับเห็นไหมครับตอนนี้สามารถชาร์จได้แล้วนะครับผมเห็นไหมตอนนี้นะครับผมค่า current นะครับผมอยู่ที่ประมาณหนึ่งจุดอ่ะ ศูนย์จุดหก หนึ่งจุดหนึ่ง อะไรวะเนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนี้แหละนะครับผมแสดงว่าสามารถ ชาร์จได้นะครับตอนนี้คือแบตเตอรี่เราก็จะสามารถใช้งานได้ปกติแล้วนะครับแต่มีข้อเสียนะครับข้อเสียคืออะไรผมจะบอกให้ฟังนะครับข้อเสียเนี่ยก็จะมีอยู่ว่า ความจุเขาจะลดลงนะครับจากปกติเนี่ยวัดได้แค่สามแอมป์นะครับผมพอเรามาทำแบบปุ๊บมันจะเหลือแค่ประมาณสัก สองจุดแปด อะไรอย่างงี้ครับมันจะหายไปประมาณสักสองร้อยมิลลิแอมป์นะครับยิ่งทำบ่อยก็ยิ่งหายไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าอะไรนะครับก็สารลิเธียมโพลิเมอร์ที่มีอยู่ข้างในเนี่ยสมมติว่ามันมีอยู่ประมาณเนี้ย เนี่ยประมาณล็อกเนี่ยนะครับมันมันหายออกไปอ่ะเออมันก็จะลดลงไปอีกลดลงไปอีกอย่างนี้ครับความจุมันก็จะหายน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับก็มันเป็นข้อเสียนะครับแต่ว่ามันสามารถ refer นะครับผมสามารถซ่อมเพื่อที่จะทำการนำแบตเตอรี่เนี่ยกลับมาใช้ใหม่อีกครั้งได้นั่นเองนะครับไหนมาดูค่าชาร์จตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ ขอแจ้งนิดนึงนะว่าปลั๊กตรงนี้ผมมันขาดนะครับมันอาจจะเดินไฟได้ไม่เต็มเห็นไหมนูนได้สองแอมป์แล้วนะครับ อ่ะเห็นไหมตอนนี้ก็คือแบตเตอรี่เนี่ยสามารถกลับมาใช้งานได้อีกครั้งแล้วนะครับอันนี้คือปลั๊กผมมันหลวมนะปลั๊กผมตรงนี้มันหลวมนะครับเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงนี้มันหลวมนะเพราะกาวมันหลวมมันก็เลย ไม่นิ่งนะครับถ้าปลั๊กมันตึงนะครับมันอาจได้ประมาณสามสี่แอมป์เลยแหละนะครับผมเห็นไหมปลั๊กผมมันหลวมนะครับเนี่ยตรงนี้มันขาด มันขาดข้างใน เห็นไหม อ่ะโอเคนะครับผมมันจะหลวมๆนิดนึงมันก็ชาร์จได้ปกติแหละเนาะก็ตามนั้นนะครับผมมันจะชาร์จไม่ได้นะถ้าเราขึ้นไปศูนย์เนี่ยแบตมือสองมันจะชาร์จไม่ได้แต่ถ้าเป็นแบตมือหนึ่งเนี่ยมันจะสามารถชาร์จ แล้วโวลต์มันจะกลับคืนมาปกตินะครับแบตมือหนึ่งแบตที่ไม่มี หัวน็อตนะครับผมจะสามารถชาร์จแล้วก็ชาร์จได้เลยไม่ต้องมาแทงแบบนี้นะครับ นะโอเคนะก็สงสัยอะไรยังไงนะผมสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับผมติดต่อผมเข้ามาได้นะผมที่ ไลน์ แอท สามแปดสามนะครับผมดูว่าเบอร์โทรนะครับแฟนเพจอะไรต่างๆก็ตามนี้เลยเนาะโอเคนะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมจบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการซ่อมแบตเตอรี่นะครับ สามสองหกห้าศูนย์มือสองนะครับผมที่โวลต์ไม่ขึ้นโวลต์เป็นศูนย์ศูนย์นะครับก็บ๊ายบายแล้วกันนะครับอ๋อนิดนึงนะครับผมตัวนี้นะครับติดลบนะครับผมก็สามารถทำเหมือนกัน ก็หายนะครับผม ไปแล้ว เยอะแล้วนะครับผม บ๊ายบายแล้วกันนะฮะ สวัสดีครับ